ห้า สัญญาณเตือนมะเร็งที่พวกเราหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่สำคัญนะครับ เพราะว่าโรคมะเร็งเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยพบมากขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่พบคืออายุเนี่ยคนที่เป็นเนี่ยนะครับ น้อยลงเรื่อยๆนะ คนที่ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งนะครับ อยู่ๆไปพบเนี่ยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายนะ มีความเกี่ยวข้องกับ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างชัดเจนตามที่ผมเคยบอกทุกท่านไปแล้วในคลิปคลิปหนึ่งที่ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ยังมีมะเร็งชนิดอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะ มะเร็งเม็ดเลือดนะครับ มะเร็งสมอง มะเร็งผิวหนัง ซึ่งอันนี้มะเร็งผิวหนังเนี่ยอาจจะพบน้อยหน่อยในคนไทยนะครับ ก็พบมากขึ้นเรื่อยๆ อายุที่เป็นน้อยลงเรื่อยๆ และจะมีอาการที่บางทีเนี่ยมันเด่นชัด แต่เราเนี่ยมักจะมองข้ามไปนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้สำคัญมากๆนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนที่ท่านรักได้ดูด้วยนะ เพื่อไม่ให้ท่านเหล่านั้นเสียโอกาสที่จะรู้เรื่องเหล่านี้นะครับ บางคนเนี่ยจะเข้าใจว่าคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยจะต้องมีอาการเจ็บปวดเป็นก้อนเท่านั้นนะ แต่จริงๆแล้วบางทีอาการที่ไม่ใช่แบบนั้นแล้วเป็นอาการที่เงียบๆ แล้วเรารู้สึกเฮ้ยมันไม่ได้เป็นไรนะ มันคือมะเร็งได้นะ อาการที่หนึ่งครับ น้ำหนักลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ทุกท่านครับ ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วนะว่า ใครนะที่มีน้ำหนักลดลง โดยที่ไม่ได้มีความตั้งใจจะลดน้ำหนักนะ ถ้าคนที่ตั้งใจลดน้ำหนักนั้นโอเคนะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีความตั้งใจจะลดน้ำหนัก แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่อันตรายนะ และถามว่าน้ำหนักลดลงเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะรู้สึกว่ามีความสำคัญนะครับ เราต้องนับเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงประมาณสักหกเดือน อันนี้ถือว่าเยอะมากนะครับ อย่านิ่งนอนใจนะ เช่นคนที่น้ำหนัก ห้าสิบ อยู่ๆเนี่ยไม่ถึงหกเดือนเลยในช่วงหกเดือนเนี่ยน้ำหนักหายไปห้ากิโล โดยที่ไม่มีความตั้งใจ อันนี้ถือว่าสำคัญแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในคนที่น้ำหนักลดโอ้โหพวบเลย ไม่ได้ตั้งใจมาก่อน ลองไปตรวจดู ผมไม่ได้พูดเพื่อให้คนตกใจนะ แต่ว่าผมว่าอย่างไงก็ตาม ควรจะรีบไปเช็คดู เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไปเช็ค แล้วเราพบว่ามันผิดปกติเนี่ยนะครับ เราจะได้รักษาได้โดยเร็วนะครับ อาการที่น้ำหนักลดลงเนี่ยนะครับ ลดลงเรื่อยๆเนี่ยนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยตอนแรกบอกเฮ้ยดีสินะ เราจะได้รูปร่างดี เราไม่อ้วน เราแข็งแรง จริงๆไม่ใช่นะ เพราะว่ามันมีโรคมะเร็งที่ทำให้น้ำหนักลดลงได้เยอะๆเลย เช่น มะเร็งปอด มะเร็งระบบทางเดินอาหาร เป็นต้น หรือมะเร็งตับ พวกนี้น้ำหนักมันจะลดลงเร็วๆเลยนะครับ ข้อที่สองครับ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย โดยที่บางทีอธิบายไม่ได้อะไม่มีเหตุผล ตื่นมาก็เพลีย นั่งเฉยๆก็รู้สึกหมดแรงนะ นะ แต่ว่าอาการอันนี้ผมจะบอกว่ามันยังไปคล้ายๆกันกับโรคที่เหมือนฮอร์โมนผิดปกตินะ ที่เขาเรียกว่าจะบอกเป็นทางการแพทย์เลยก็ไม่ได้นะ เขาเรียก adrenal fatigue adrenal fatigue เนี่ยคือการที่ต่อมหมวกไตล้านะครับ ซึ่งต้องยอมรับในแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย พวกเรายังไม่ได้ยอมรับเทอมนี้ว่าเป็นโรคนะ แต่ในในจับนี้เนี่ยในบางศาสตร์ที่เขาเรียกว่า anti aging ทั้งหลายเนี่ย เขาจะบอกว่าเอออันนี้มารักษาแล้วดีขึ้นได้ บางทีเขาไปเจาะฮอร์โมนไทรอยด์เป็น subclinical hypothyroid หรือฮอร์โมนตัวพวกคอร์ติซอลมันต่ำไปอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือบางคนก็สูงลอยมากเกินไป คือมีความผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมน อันนั้นส่วนหนึ่ง อันนั้นผมแยกเอาไว้ไม่เกี่ยวนะ แต่คนที่เพลียหมดแรงนะ บางคนเนี่ยนะอาจจะเกิดจากพวกมะเร็งบางอย่าง เช่น มะเร็งเม็ดเลือดขาว หรือโรคมะเร็งลำไส้นะครับ ที่อาจจะมีการเสียเลือด คือมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยบางทีเนี่ยถ่ายออกมาเป็นเลือดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็เกิดอาการซีดเหนื่อยง่ายโดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อน บางคนเนี่ยไปไปดูหน้าซีดๆไปเปิดตาดูซีดจริงนะครับ พวกนี้ก็เป็นเหตุได้เพราะว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันต่ำนะครับ อาการที่สามครับ คือไอเรื้อรัง เสียงแหบ เจ็บคอเรื้อรังนะ อาการพวกนี้น่ากลัวเหมือนกัน ในช่วงนี้นะเราพบว่ามีคนเนี่ยที่เป็นภูมิแพ้ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ไอเรื้อรังเหมือนกัน ไม่ได้ว่าทุกคนที่ไอเรื้อรังมากกว่าสามสัปดาห์หรือเดือนหนึ่งขึ้นไปจะกลายไปเป็นมะเร็งหมด อันนั้นก็ไม่ใช่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามอาการนั้นควรจะไปตรวจหาสาเหตุนะครับ โดยเฉพาะถ้าอย่างยิ่งเลยไอเนี่ยมีเสมหะปนนะ เสียงเปลี่ยน พวกนี้ต้องระวังพวกมะเร็งของปอดกล่องเสียงนะครับ ยังไงไปเช็คดูนิดนึง แต่แน่นอนภูมิแพ้นะเป็นไปได้ post covid อย่างนี้เป็นไปได้นะทำให้มีการไอเรื้อรังได้ อย่างไรก็ตาม ไปตรวจดูหน่อยนะครับ ผมว่าเอ็กซเรย์ปอดสักรูปหนึ่งเนี่ยได้คำตอบอะไรมากมายละนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เนี่ยการเอ็กซเรย์ที่ชัดเจนกว่าเอ็กซเรย์ปอดธรรมดาเนี่ยก็คือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปอดดูนะครับเขาเรียก chest ซี ที chest นะครับ ใช้รังสีต่ำๆของ ซี ที เนี่ยนะปรากฏว่าสกรีนโรคต่างๆของปอดได้เยอะทีเดียวนะครับ สี่ครับ เป็นแผลเรื้อรังไม่หายสักทีหนึ่งนะ แน่นอนคนที่เป็นเบาหวานหรือคนที่เป็นพวกโรคหลอดเลือดดำอุดตันเนี่ยพวกนี้จะมีแผลที่เรื้อรังอยู่แล้วนะครับ แต่ใครก็ตามนะ ไม่ได้เป็นเบาหวานก็ไม่ได้เป็น หลอดเลือดดำอุดตันอะไรก็ไม่ได้เป็น แต่เป็นแผลเรื้อรังเลย ระวังนะแผลนั้นอาจจะเป็นมะเร็งได้ โดยเฉพาะแผลที่อยู่ในมิวโคซาต่างๆ พวกปากลิ้น หรือผิวหนัง ไฝนะที่มันโต มันแตก มันเป็นแผล อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี หรือผิวหนังที่มีสีเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ระมัดระวังให้ดี อย่างไรก็ตามต้องไปตรวจ เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณหมอเนี่ยเขาจะเอาชิ้นเนื้อตรงจุดนั้นเนี่ยไปวิเคราะห์ได้ว่ามันมีการเทิร์นการกลายไปเป็นมะเร็งบ้างหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นแผลที่เป็นเรื้อรังไม่หายสักทีอันนี้ก็น่ากลัว ข้อที่ห้าครับ ก้อนครับจับได้ที่ไหนก็ตามในร่างกายนะครับ โดยเฉพาะเต้านมในผู้หญิง ต่อมน้ำเหลืองต่างๆ ที่คอที่รักแร้ที่ขาหนีบนะครับ ผมให้ข้อสังเกตนิดนึง ถ้าก้อนที่เป็นการอักเสบเนี่ยนะไม่ค่อยน่ากลัว พวกนั้นจะบวมแดงนะไม่ค่อยเจ็บ เออจะจะขอไปจะเจ็บนะ พวกนั้นอ่ะกับเจ็บบวมแดงนะกับฟังดูเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเหตุผลเพราะว่ามันเหมือนการอักเสบ แต่ถ้ามีก้อนอะไรที่มันไม่เจ็บเลย ไม่ยุบโตขึ้นเรื่อยๆ อันเนี้ยน่ากลัว แนะนำว่าไปตรวจดูสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมะเร็งเนี่ยถ้าเป็นก้อนเล็กๆเนี่ยมันยังไม่เจ็บครับนะพอโตขึ้นไปไปเบียดนู่นเบียดนี่มันถึงจะเริ่มมีอาการเจ็บปวดนะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญนะ ผมสรุปให้ฟังนะครับ น้ำหนักลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียแบบไร้เหตุผล ไอเรื้อรังเสียงแหบ เจ็บคอ แผลที่ไม่หายสักทีหนึ่งและก้อนที่จับที่ไหนก็ได้ในร่างกายแล้วเจอว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วโดยเฉพาะถ้าก้อนไม่เจ็บ สัญญาณเหล่านี้ฟังดูแล้ว ไม่ได้บอกว่าท่านจะเป็นมะเร็ง ย้ำไม่ได้บอกว่าท่านจะเป็นมะเร็ง แต่อาการเหล่านี้ที่ผมพูดเนี่ยมันควรจะหายไป ควรจะดีขึ้นในระยะเวลาที่นานขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการแบบนี้ที่ไม่หายเรื้อรังอยู่ไปตรวจครับ เหตุผลเพราะว่าถ้าเราเจอว่าเราเป็นอะไรตั้งแต่ต้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะรักษาให้โรคเหล่านั้นหายได้สมมุติว่าคนไปเจอมะเร็งตอนปลายแล้วนะกับเจอมะเร็งตั้งแต่ต้นๆก้อนยังไม่ถึงสองเซนอย่างเงี้ยรักษาเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้สำคัญแล้วก็ฝากแชร์ให้คนที่ท่านรักได้ดูด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ Your friend is a doctor Doctor V Channel ครับ